สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมเทรดให้ดูครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการสังเกตการใช้ sma5 นะครับ โอเค ผมจะเริ่มต้นด้วยการสอนวิธีติดตั้งก่อนนะครับ โดยติดตั้ง sma5 เนี่ย คลิกที่ Indicator นะครับ ฝั่งนี้หลังจากคลิกที่ Indicator ให้ติ๊ก Moving Average แล้วก็ Moving Average อีกครั้งหนึ่ง โอเค วันนี้ผมจะใช้แค่ 5 นะครับ เส้นนี้เส้นเดียวในการทำเงินนะครับ ใส่สี แล้วก็ใส่ความหนาของเส้นตามที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็กด apply ไป โอเค นี่คือวิธีการใช้นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยสังเกตมาสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเนี่ยกราฟนะครับ ถ้าเรามาดูนี่กราฟ1นาที เมื่อกราฟเนี่ย มันมีแท่งเทียนเกิดขึ้นมา1แท่ง ไม่ว่าจะเป็นแบบขาลงอย่างนี้ ขาขึ้นอย่างเงี้ยครับ sma5 เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้เทรนด์นะครับ ก็คือเส้นทางที่กราฟมีโอกาสไต่ไปตามเส้นของมันนะครับผม ซึ่งเป็นแบบนี้เนี่ย วิธีที่เราจะเล่นนะ ทุกๆ ครั้งเลยก็คือให้มันอยู่ห่างจากเส้น sma5 ก่อน อธิบายงงไหม เช่นเดี๋ยวหาก่อนสักตัวตรงนี้ก็ได้ เห็นตรงนี้นะไหมครับ ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวตีเส้นให้ดู นี่ บริเวณนี้นะก็จะมีกะ เป็นขาลงนี่ ตรงนี้นะขาลง จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ต่ำกว่าเส้น sma5 นะครับ ต่ำกว่า และจุดที่ผมจะสามารถเข้าออเดอร์เนี่ย ก็จะเป็นพวก เช่นลงอยู่อย่างนี้ ลงอยู่แท่งใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แล้วมีแท่งหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้ครับ แท่งประมาณนี้นะ มันขึ้นไปปุ๊บ แตะเส้น sma5 เกิด rejection หรือที่เราเรียกว่า แรงขายมันเยอะแถวเส้นเนี้ย เนี่ยมันจะดีดกลับมาหาข้างล่าง เพราะว่ามันเป็นขาลงด้วย แล้วถ้าเกิด เนี่ยเอาตัวอย่างที่มันหายากนะไอ้ตรงนี้นี่ตรงนี้เลย เห็นแท่งนี้ไหมครับ แท่งสีแดงแดงโดจิแบบนี้เนี่ย นี่ตรงนี้ ถ้าสังเกตง่ายๆ คือมันอยู่ต่ำกว่าเส้น sma5 และเมื่อเราจะเข้าออเดอร์เนี่ย ให้สังเกตตรงนี้เลย นี่มันจะมีแท่งประมาณนี้ แตะเส้นปุ๊บ มีไส้เกิดนะครับ แล้วมันก็ หดจะเป็นสีเขียวหรือสีอะไรก็เอาเถอะ แต่ขอให้มันอยู่ต่ำกว่าเส้น sma5 ครับ แล้วเราจะเข้าแท่งถัดไปนะถ้าเกิดมันกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสชนะมันนะครับนี่ดูดิ1ถ้าเราจะชนะก็1 2 3 4ก็ได้ครับ ความเป็นไปได้นะครับ4ไม้ติด แต่ไอ้ไม้ต่อไปเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแล้วมันจะเริ่มยาก และถ้าเกิดมันเกิดแท่งสีเขียวๆโดจิแบบนี้เนี่ยเราต้องระวังอีกนะครับ เพราะโดจิเนี่ยเป็นสัญญาณแห่งการกลับตัวก็ได้ นะ ให้ทุกคนระวังไว้ด้วย นี่แล้วเราก็มาดูกัน แล้วก็ตอนที่ทำรูปแบบทำกำไรของ sma5 เนี่ยจะประมาณนี้แท่งใหญ่1แท่ง จบโดจิ ธรรมดาราคาไม่แน่ชัดอยู่เท่าเดิมไม่ไปไหนแต่อยู่เหนือเส้น sma5 แท่งต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหา sma5 แล้วดีดกลับจบเขียว1แท่งนะครับ รูปแบบนี้ก็อาจจะเจอกันได้ และรูปแบบต่อมาเนี่ยเราก็เห็นกันตรงนี้เลย นี่เขียว ขึ้นมาปุ๊บ นี่มันจะอยู่เหนือเส้น sma5 นะครับ และแท่งต่อมาเนี่ยมันก็กลับมา test sma5 อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบ โดจิสีแดงนะครับ แต่แท่งต่อมาเนี่ยโดจิสีแดงก็ต้องระวังอีกเพราะบางทีเนี่ยมันจะลงมาเป็นแท่งใหญ่เลยเช่นตรงนี้แท่งประมาณนี้ เนี่ยแบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันไม่เชิงว่าโดจิหรอกแต่ว่า มันจะลงแท่งใหญ่ได้แท่งอย่างนี้เลยโคตรน่ากลัว เพราะฉะนั้น ถ้าจะเล่นดีๆเนี่ยให้มันจบเป็นสีเขียวอย่างนี้แล้วก็รอจังหวะที่มันย่อ ลงมาหาเส้น sma5 แล้วก็กดซื้อขึ้นนะครับ จะปลอดภัยที่สุด ถ้าเป็นขาลงที่แน่ชัดเราจะหาขาลงจากไหน ลองเปลี่ยนให้ตรงนี้ก็ได้ นี่ขาลงก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะอยู่กลับมาประมาณนี้ ขึ้นมาปุ๊บหาเส้น sma5 แต่ว่ามันปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นนะแต่ว่ามีช่องนี้ทะลุอยู่ และข้างๆเนี่ยมีสีเขียวตรงนี้แท่งเนี้ยโคตรน่ากลัวเพราะบางทีมันจะจบแบบเขียวใหญ่ได้แท่งหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นแบบนี้ด้วยไส้เยอะ ไส้แรงซื้อมาเยอะมากๆนะครับ แล้วเมื่อมันกลับมาเนี่ยก็เนี่ยมันจบ แดงหนึ่งแท่งแล้วก็มีแท่งเนี้ยที่พยายามที่จะหาขึ้นไปข้างบนแต่ก็สุดท้ายโดน sma5 ตบลงนะครับมันก็ จบแดงไป โอเคนะครับ แท่งต่อไปนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ที่มันแบบยึกยือยึกยืออันนี้ก็น่ากลัวหน่อยนะถ้าใครจะทำนี่ก็ระวังหน่อยเพราะว่าถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งมาทะลุ sma5 มาเนี่ย แบบเนี้ยที่เมาส์กำลังชี้อยู่ ก็ระวังนะครับว่ามันจะกลับตัวได้ แล้วถ้าเกิดมันอยู่เหนือเส้น sma5 เนี่ยก็ดูดีๆนะครับ บางทีมันก็ลากยาว 1 1 2 3 4 5 6 7โอ้โห7แท่ง ถ้าใครบ้าพอก็กดนะครับ7แท่งนะครับ อันนี้แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาของแต่ละคนนะครับ โดยส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ดูดีๆก่อน เช่นแบบนี้ นี่มันจบแบบแท่งคู่ จบแท่งคู่จริง แล้วตรงนี้มีเส้นกิจด้วย นี่เส้นกิจ นี่ตรงนี้มีเส้นกิจ นี่แล้วมาจบแท่งคู่ แท่งคู่เนี่ยบางทีก็เป็นขาขึ้นได้ เป็นสัญญาณแห่งการกลับตัว ซึ่งมันจบเขียวเล็กๆอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ลงมา แรงขายเยอะ แต่สุดท้ายก็คือดูเส้น sma5 นะถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นเนี่ย ให้กดลงอย่างเดียว เน้นกดลง เน้นกดขาย ถ้าอยู่เหนือเส้นเนี่ย ให้ เน้นกดซื้อ แต่แบบนี้เนี่ยยังกดไม่ได้นะ ถ้ามันค้ำเส้นแบบเนี้ยระวังไว้ ต้องให้มีสักแท่งหนึ่งอยู่เหนือเส้น sma5 ก่อน แล้วกลับมา เทสทดสอบเส้นเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะก็มีสูงขึ้น เช่นแบบนี้ เห็นไหมมาลงมาปุ๊บ อาจจะยังไม่ถึงเส้น sma5 แต่บางตัวก็ถึงนะครับ แต่บางตัวก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้น ก็ระวังไว้ หรือไม่ก็บางตัวก็ ขี้เกียจพูดมากอ่ะ มันลงไปเลยก็มี หรือบางตัวก็ขึ้นแบบไม่ไว้ใคร ไม่ เรียกว่าอะไร ไม่สนใจใครอ่ะ ก็ขึ้นไปเลย ดื้อๆ แล้วเราก็แพ้แบบงงๆ นะครับ นี่แบบนี้ เนี่ย ถ้าเกิดใครกดแบบ จังหวะสวยๆหน่อยเนี่ย เห็นว่าจบเขียวข้างบน แต่ว่ามันไม่เหนือเส้น sma5 มากๆ ถ้าจะเหนือต้องประมาณนี้เลย อยู่เหนือสูงกว่านิดนึง หรือประมาณเนี้ย สูงๆหน่อย ห่างๆมันหน่อย แล้วลงมาเนี่ย จะมี แรงที่ตีกลับสูงมากๆนะครับ สำหรับใครที่เข้าใจเนี่ย ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจเทรด IQ Option เนี่ย สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ